นี่กะยายบ่ได้เล่นคอนเทนต์อิหยังดอกเด้อ ยายสิพาเฮ็ดกับข้าวได้มื้อนี้ อันเห็นเพิ่นออกหลายแฮงนะในหน้าเฟซนั่น อุ้ย อย่าว่ายายเถาะเด้อนี่เด้อ อันเพิ่นพาเฮ็ดกับข้าวแม่กระทะจังไดจังดังเอาแท้ ลางเทื่อยายดังเนาะ ยายบ่ได้เล่นคอนเทนต์ดอกมื้อนี้ บ่ได้เล่น บ่ได้เล่น นี่เขียงยาย เพิ่นพาสับจังซี่เนาะ เฮ็ดคือเพิ่นเลย โอ๊ย โอ้ย นางเอ้ย โอ้ย เกลือก็บ่ได้ปาด
เอาจังตัด
อัน เบิ่งให้ยายให้มันจบนี่เด้อ โอ้ย <laughs> เห็นเพิ่นเฮ็ดแบบใดก็เฮ็ดคือเพิ่นนั่นล่ะ เนาะ โอ๊ย เพิ่นซอยเจ้านี้ ไฟก็คือบ่ลุกแท้ล่ะ เฮ้ย เคาะจั่งซี้ตั๊วนะ อุ้ย อันเฮ็ดจั่งซี้ก็ไปเรียนมาอยู่ได จะว่าบ่เรียนไดนี่ คันบ่เรียนก็บ่ฮู้เฮ็ด บ่ฮู้ฮอดวิธีข้างหม้อนี่ได นี่ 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 บ่ฮู้ฮอดวิธีสิเฮ็ด หม้อดำๆ จนขาวหมดนี่ โอ๊ย อุ๊ย มันคือเป็นจั่งซี้ บ่พอหยังเนาะ อุ๊ย
อะไรก็ว่าไงก็
จักอีหยังได้อีนี่
เอ้า เจ้าเฮ็ดอีหยังล่ะแม่
โอ๊ย หม้อแกงกูเลยบ่ได้กินได้มึงนี่ กูสิจกเอาหน้านี่ได้ กูหิงเฮ็ดยากได้ เพื่อกูสิได้กินนี่แหม
โอ้ยเนาะ โอ้ย คนคุยโทรศัพท์อยู่เนาะ
คุยหยังก็คุยโพด คุยบ่เบิ่งบ้านเบิ่งเมืองเขานี่ เห็นอยู่หม้อๆ กระทะกูงุ่มหมดเอาโลดบาดนี่
โอ้ย เฮ็ดกินใหม่ เฮ็ดกินใหม่เด้อ
กูจะมาเหมือนให้ลูกนี่แท้นอฮะ กูบ่ได้เฮ็ดให้หัวมันแดกดอก เซาเฮ็ดแม่นดอก กูเหมือนกู